ลดเน็ตเซ็ตปุ่มเดียว เพื่อนๆสามารถที่จะลดการ UPLOAD ของอินเทอร์เน็ตมือถือเพื่อนๆในกรณีที่เพื่อนๆมี ไวไฟ ที่บ้านอยู่แล้ว และเพื่อนๆก็จะมีเน็ตของเครือข่ายมือถือต่างๆ เพื่อนๆสามารถที่จะลดเน็ตเมื่อเพื่อนๆกลับมาที่บ้าน เพื่อนๆก็สามารถที่จะปิดปุ่มหนึ่งได้ทันที ก็สามารถที่จะลดการ UPLOAD ของเน็ตเครือข่ายมือถือเพื่อนได้ ไปดูกันต่อได้ในคลิปวิดีโอได้เลยครับเพื่อนๆ
บนมือถือของเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนเอานิ้วไปจิ้มค้างไว้แล้วดึงลงมานะครับ ก็จะมีส่วนต่างๆของการตั้งค่าคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อนๆก็เอานิ้วจิ้มตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากลง มันก็จะมีส่วนอื่นๆที่เราสามารถปรับตั้งค่าได้ เช่น ข้อมูลมือถือในกรณีที่เพื่อนๆไปข้างนอกนะครับ เพื่อนๆจะใช้เน็ตของเครือข่ายมือถือ เพื่อนๆกดตรงนี้นะครับ แต่ถ้าบ้านเพื่อนๆมี ไวไฟ เพื่อนๆก็ปิดตัวใดตัวหนึ่ง ก็คือปิดตัวนี้นะครับ แล้วใช้ ไวไฟ ก่อนเพื่อน หรือจะเป็นโหมดการบินนะครับ โหมดการบินใช้สำหรับในการชาร์จมือถือนะครับ เพื่อที่จะปิดโหมดต่างๆ การรับอินเทอร์เน็ตหรือ ไวไฟ ต่างๆ เพื่อให้ชาร์จได้เร็วขึ้นนะครับ